ที่หวัดดีครับเร็ว ที่หวัดดีแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับ วันนี้อาชีจะมารีวิว นี่ครับรถสกูตเตอร์อ้าวน้องนีนเอาลืมน้องนีนเลยอ่ะ แต่ว่ารถสกูตเตอร์คันนี้จะเป็นของน้องอาชีนะเพราะของเจมีแล้วใช่ไหมลูก
สวัสดีแล้ว
สวัสดียังสวัสดีเพื่อนๆนะครับนี่เลยเราจะรีวิวแกะกล่อง แล้วก็ประกอบรถสกูตเตอร์ ของแถม IQ Plus ซื้อนม แล้วก็เพื่อที่จะมา สองลังนะฮะเพื่อที่จะได้ของแถมนะฮะอยากได้ของแถมด้วยนะแล้วก็เราขาดสกูตเตอร์อีกคันหนึ่งนะให้น้องอาชิได้ขี่เล่นนะครับเพราะของ พี่สาวอย่างเจนี่เนี่ยมีแล้วหนึ่งคันเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับอันนี้ของเจนี่นะครับที่เราสั่งซื้อผ่าน Shopee นะฮะ คันนี้ก็โอเคนะครับมีไฟที่ล้อด้วยนะจ้าบมากสวยมากคันนี้
แล้วของชี้มีไหมอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวลองดูของอาชีว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับอยู่ในกล่องนี้เลย เปิดดูกันมานี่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 ทนไม่ไหวแล้วนี่นี่นี่ เริ่มหงุดหงิดแล้วครับ เขาเร่งใหญ่ละโอเคครับเปิดดูเลย แกะออกมาแล้วนะครับนี่เลยหน้าตาประมาณนี้ นะครับคันเล็กกว่าของเจนินนิดหน่อย นะ
ไก่
เมื่อมีไฟที่ล้อด้วยเหมือนกันนะครับ
ไก่
คันสีฟ้ามีสติกเกอร์แปะ รูป สัญลักษณ์ HiQ
นี่แกะอะไรลูก
มีที่นั่งด้วยนะนี่อันนี้ที่จะไม่เหมือนคนอื่นคันอื่นก็คือมีเบาะนั่งมีที่นั่งนะครับสามารถที่จะปรับเป็นแบบนั่งได้ด้วยนะมาเรามาดูกัน โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าจะประกอบนะครับที่นั่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะฮะแค่ กางตัวให้ มือจับตรงนี้นะครับขึ้นมาวิธีการก็กดตรงนี้นะครับนี่มันล็อกได้ด้วยพับเก็บได้นะครับนี่ แล้วก็เวลาใช้งานก็กดปุ่มนี้แล้วก็ กางมันออกมาแบบนี้นะครับ แป๊บนึงลูกแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกอบตัว
ตัว
ที่นั่งแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
นี่ใส่เข้าไปเลย นี่ อันนี้นี่ครับล็อกแบบนี้นะฮะนี่นะ มีน็อตให้ยึดนะครับแบบนี้ นี่เลย ที่ดีใจอะละ นี่ครับ
ชี้เขียนเล่นได้เปล่า
ยึดประมาณนี้ <laughs> ชี้เฉยเลยได้ป่ะ ต้องขอน้องแล้วนะลูก
นี่ให้เขียนเล่นได้เปล่า
อันนี้
นี่เขียนเล่นได้เปล่า
หนูตีน้องประจำมาน้องจะให้เล่นไหมอ่ะ
หนูต้องไม่ดุน้องนะลูก เข้าใจไหม ได้แล้ว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวป้าเอาไอ้กุญแจมาไขน็อตก่อน
ก็ ใช้ไขควง ใส่เข้าไปนี่ง่ายๆเลย เสร็จแล้ว ครับ คันเล็กๆเหมาะกับอาชีมากเลยประมาณ3 ขวบเนาะ
อาชี
2-3 ขวบเนี่ย กำลังเหมาะ มาเราลองดูกันนะ
อาชีไปนั่งไป โอ้ย
อ้าวเจนี้ลองก่อนเหรอลูกอันนี้ของน้องนะลูก
อาเจลองไปเลย
อ่ะ เป็นไงลูก <laughs> เจมันจะทับเหยียบกระโปรงแล้วนะ เป็นไง
ไปสิ
โอ้ เจขอลองก่อนเลยครับทุกทีเลย
ไปชี้เข็นไป
นี่เลย ถูกใจหรือเปล่า นี่ครับ
ไปเลย
เท่มากเลยอ่ะมีที่นั่งด้วย
เลี้ยวซ้ายยังไงเลี้ยวซ้าย เลี้ยวสิ
อย่าลองไปข้างนอกเนี่ย
ไปลองขี่ข้างนอกดูนะ
ถอยมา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  อันนี้มีไฟด้วยนะเดี๋ยวถ้าปั่นเร็วๆก็จะเห็นนะขับเร็วๆก็จะมีไฟ
อาชีพถอยไปเลยตรงไปเลย
อ่ะขับไป
มาถอดกระดุมก่อน
<laughs>
ให้ไปไหว้ คือเขาจะซ่อมละ
ไหนแว่น ใส่หมวก
แว่นตาว่ายน้ำอยู่
ที่ใส่หมวกให้เขา แว่นตาแม่อยู่ในกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
ทำไมลูก จอม
ก่อน โอ้ ก่อน
ชี้ลองรถแล้วครับ ชี้ไปเลย ของเจนี่มาแล้ว ชี้เก่งไปเลยลูกเลย พอดีตัวเขาเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะกำลังไป
อ้าวไปดิลูกไปดิไปเดี๋ยวเจ
เขาจะมีสองวิธีให้แบบกลางหรือไม่ก็